ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่พระศาสนาจักรรำลึกถึงทูตสวรรค์ ผู้อารักขาก็คือ อารักขเทวดาของพวกเราแต่ละองค์ พวกเราก็ไม่ได้ทราบเรื่องราวอย่างแจ่มแจ้ง ทั้งหมดในทุกเรื่อง แต่บางเรื่องนั้น เราก็ได้รับฟังมาจาก พระคัมภีร์ ที่บอกว่าพระบิดาเจ้านั้น ทรงสร้างมนุษย์มา ให้อยู่ในโลกแต่พระองค์ก็สร้างเทวดามาเพื่อดูแลมนุษย์ ฉะนั้นความรักที่พระองค์มีต่อพวกเรานั้นจึงเป็นความรักที่ห่วงใย และคอยคุ้มครองดูแลเอาใจใส่ผ่านทางอาคารทางเทวดารักษาตัว ซึ่งพระศาสนาจักรก็มีธรรมเนียมทุกวันอังคารเวลาถวายมิสซาบอกพี่น้องวันนี้เป็นวันอังคารอย่าลืมคิดถึงเทวดารักษาตัวนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดกันเลยก็ไม่รู้ว่าเรายังรู้หรือเปล่าว่าเรามีเทวดารักษาตัวอยู่ข้างๆเรา เพราะพระบิดาเจ้าสร้างมาให้เราเป็นพิเศษ เคยคุยไหม หรือมีแต่ ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจนบางทีเราก็ลืมที่จะคิดว่าพระบิดาเจ้าเนี่ย ก็ให้คนหนึ่งมาค่อยดูแลเอาใจใส่เป็นเพื่อนของเราตั้งแต่เด็กๆจนถึงเวลานี้ ขอให้พี่น้องได้ใช้เวลา ในการที่จะคุยกับท่านบ้าง ปรึกษากับท่านบ้าง ขอความช่วยเหลือจากท่านบ้าง นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่พระศาสนาจักรทำเรื่อยมา ในพระวรสารพระองค์ก็ พูดถึงเด็กๆแล้วก็บอกว่าเด็กๆก็มีเทวดารักษาตัวอยู่เพราะฉะนั้นดูถูกเด็กก็คือดูถูกเทวดารักษาตัวด้วยผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆนี้ในนามของเราผู้นั้นก็ต้อนรับเรา จงระวังให้ดีอย่าดูหมิ่น คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้คนใดเลยเราบอกท่านทั้งหลายว่า ตลอดเวลาในสวรรค์เทวดาของเขาเฝ้าชมพระพักตร์พระบิดา ผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ นี่แหละครับ ฉะนั้นบางที พวกเราก็ต้องสอนลูกสอนหลานด้วยว่า ก่อนนอนเราจะต้องเป็นเพื่อนกับเทวดาดีๆหน่อยเทวดาก็จะมาร่วมสวดกับลูก จะร่วมฟังพระวาจาร่วมกับลูกถ้าหากพวกเราเป็นครอบครัวที่ยังมีความเชื่ออยู่บอกลูกบอกหลานมาบอกก่อนที่จะดูหนังดูละครอะไรนั้นน่ะให้พวกเราได้สำรวมใจอยู่กับพระเทวดาสรรเสริญพระบิดาเจ้าพร้อมกันสัก5 นาที10 นาที นี่ก็คือวิธีบำรุงความเชื่อของเรา ความเชื่อนั้นเพิ่มได้พี่น้องแล้วก็ลดได้ บางคนนี่ทิ้งความเชื่อไปเลย และยังมีหน้ามาบอกว่าตั้งแต่ทิ้งความเชื่อแล้วรู้สึกทำมาหากินดีเหลือเกิน ก็ขอให้เขาไปดีเถิด แต่ว่าพวกเรานั้นเข้าใจว่าสิ่งของในโลกนี้เป็นเพียง มันจะไปสิ้นสุดในวันเราตาย และสิ่งที่เราต้องการก็คือที่ประมาณ2 เมตรเท่านั้นเองที่จะนอนที่จะไปนอนรอการกลับคืนชีพ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อรักษาความดีเนี่ย เราก็จำเป็นต้อง มีอารักขเทวดาที่ อยู่เคียงข้างคอยดูแลเอาใจใส่เวลาที่ พวกเราบางทีอาจจะท้อแท้ใจผิดหวังหรือร้องไห้ ก็อย่าลืมคิดถึงเทวดารักษาตัวของเรา ว่าท่านไม่ได้ ทอดทิ้งเราเลยแต่คอยเอาใจใส่ดูแลเพียงแต่เราหันหลังให้ท่านเท่านั้นเอง ขออารักขเทวดาช่วยพี่น้องทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์